นี่คือเรือศรอุบล เรือดังอีกลำหนึ่งของชุมชนบ้านคูเดื่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้ชุมชนเพิ่นบอกกล่าวแม่ย่านาง ผูกแขนเรือ และมื้อนี้ชุมชนเพิ่นแข่งขันเรือยาว ประเภท สิบสอง ฝีพายครับ นี่ครับโตเรือที่ทำสาวใหม่ ตัวหนังสือสีเขียว เข้ากับโตพินเรือและก็กาบเรือครับ โตเรือสีเขียวเช่นเดียวกัน หลังจากทำสาวใหม่โดยช่างจิ้มเพชรบุรีครับ เบิ่งสภาพตัวเรือความสวยงามของลำเรือครับ ปีนี้ทุกท่านจะได้เห็นเรือลำนี้ลงโลดแล่นในสนามแน่นอน บ้านคูเดื่อนี่ถือเป็นบ้านที่ชื่นชอบการแข่งขันเรือยาวประเพณีมาตั้งแต่โบราณครับ นี่เป็นเรือดังอีกลำหนึ่งครับทำสาวใหม่หมาดๆครับนี่ ศรอุบล นี่ครับสภาพตัวเรือและความสวยงามของตัวเรือ นำเรือลำนี้มาให้ทุกท่านได้ชมครับ ศรอุบล เรือดังอีกลำหนึ่งของชุมชนบ้านคูเดื่อครับ